ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายนนี้ เป็นอย่างไรการงานธุรกิจการเงินความรัก ชาวราศีกรกฎนะคะ ลัคนาราศีกรกฎก็ดูได้เช่นกันค่ะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎก็ดูได้เช่นกันนะคะ ช่วงวันที่ 1 ถึง 15 เมษายนนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรัก ชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎได้ไพ่8ถ้วย 8ถ้วย นะคะอดีต3ไม้เท้า นะคะ แล้วก็6เหรียญ ชาวราศีกรกฎ นะคะ งานธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ คือเรื่องราวในอดีตที่ท่านเจอปัญหาเจออุปสรรคไม่ว่าเรื่องงานเรื่องธุรกิจการเงินความรักครอบครัวเรื่องใดๆก็ตามน่ะ คือ ท่านยังบางครั้งท่านยังปล่อยวางมันไม่ได้หรือเปล่าท่านยังคิดเครียดวิตกกังวลอยู่หรือเปล่ามีปมอะไรในใจอยู่หรือเปล่านะคะชาวราศีกรกฎ ถ้าใครก็ตามที่มีปมอยู่ในใจนะคะท่านต้องหาวิธีจัดการสิ่งเหล่านั้น นะคะคือถึงลืมมันไม่ได้ 100% ก็พยายามลบเลือนมันออกจากความคิดเราบ้างนะคะบางคนอาจจะเคยได้หน้าที่การงานที่ดีที่ใหญ่โตแต่มีเหตุให้ต้อง ไม่สามารถไปต่อได้ก็เลยรู้สึกเศร้าเสียใจปล่อยวางเรื่องราวหน้าที่การงานธุรกิจในอดีตไม่ได้ธุรกิจก็เคยเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมมันเกิดเหตุอะไรขึ้นอ่ะทำไมคุณไปต่อไม่ได้อ่ะก็ไม่รู้เหมือนคุณมีปมอ่ะปมในใจเรื่องการทำงานทำธุรกิจหรือหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งคุณก็หวาดกลัว หวาดกลัวว่าในอนาคตมันอาจจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า นะคะไม่อยากให้ชาวราศีกรกฎนะเครียดวิตกกังวลมากเกินไปนะคะถ้าคุณเครียดวิตกมากเกินไปนะคุณจะไม่มีสติไม่มีสมาธิคุณจะไม่เห็นโอกาสดีๆ นะคะในการทำงานในการทำธุรกิจหรือในการหาเงินนะคะเพราะว่าอะไรจิตใจคุณขุ่นมัวอยู่อ่ะมันเศร้ามันเครียดมันกดดันหรือมันไม่สดใสอ่ะ นะคุณมองไปทางไหนคุณก็ไม่มีความสุขการที่คุณมองไปทางไหนแล้วมันเศร้ามันอึมครึมอยู่เนี่ยคุณจะไม่เห็นช่องทางในการ ทำงานทำธุรกิจสร้างรายได้เลยนะคะชาวราศีกรกฎนะคะสำคัญมากถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจิตใจร่าเริงแจ่มใสเบิกบานคุณมองไปทางไหนคุณก็จะเห็นโอกาสเห็นสิ่งดีๆชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะโอกาสถ้าคุณปล่อยวางเรื่องราวในอดีตได้นะคุณจะประสบความสำเร็จเร็วชาวราศีกรกฎจะประสบความสำเร็จเร็วแต่ถ้าคุณยังปล่อยเรื่องราวในอดีตไม่ได้โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จมันจะช้าช้านะจิตใจคุณยังผูกติดยังยึดติดกับสิ่งเดิมๆในอดีตอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรน่าจะมีปมเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องการเงินความรักครอบครัวไม่แน่ใจนะคะเรื่องอะไรก็ตามที่ท่านมีปมในใจท่านต้องเอามันออกให้ได้นะคะถึงไม่ได้ก็ต้องให้มันเหลือในความทรงจำน้อยเหลือที่มันค้างตกค้างในความทรงจำเราอยู่นะให้มันน้อยที่สุดนะคะเพราะว่า งานธุรกิจของคุณอ่ะคุณมาใส่ใจเรื่องว่าอนาคตข้างหน้าน่ะคุณจะขยับขยายธุรกิจหน้าที่การงานยังไงดีกว่าตรงนี้มันเป็นเป้าหมายที่จะสร้างความมั่นคงทางการเงินความรุ่งเรืองทางหน้าที่การงานความมั่นคงทางหน้าที่การงานทางธุรกิจให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ เรื่องราวอดีต มันจะให้ลืมเลยอะมันยากเข้าใจมันยากแต่ต้องหาวิธีจัดการมันใหม่นะคะอย่าให้เราไป ยึดเหนี่ยวหรือติด หรือกังวลอยู่กับมันเรื่องนั้นนะมากจนเกินไปนะคะเพราะว่า ถ้าคุณมองออกไปด้วยความที่แบบ มีความสุขอะ โอกาสในการที่จะคุณจะเห็นโอกาสในการขยับขยายธุรกิจในการหารายได้ในการสร้างงานสร้างเม็ดเงินนะคะแล้วก็จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้มาในรูปของบุคคลนะคะบริวารผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมาในรูปของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคอยช่วยเหลือคอยหนุนหลังคอย support คุณอยู่แต่อันดับแรกคุณต้อง ช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อนนะคะในเรื่องงานหรือธุรกิจก็ตามนะคะ หรือแม้แต่บางครั้งใครซ่อนปิดซ่อนอะไรอยู่งานที่ทำอยู่ธุรกิจที่ทำอยู่มันมีอะไรที่คุณมันเป็นความผิดความล้มเหลวหรือสิ่งไม่ถูกต้องที่คุณซ่อนอยู่คุณภาวะพะวงอ่ะคุณพยายามที่จะหนีหลบหลีกจากมันอ่ะบางครั้งคุณต้องเคลียร์มันให้จบ นะคะคุณซ่อนอะไรอยู่ในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจเนี่ยคุณต้องดึงตรงนั้นนะออกมาเคลียร์ให้มันจบซะ นะคะหรือแม้แต่คุณเคยผิดพลาดในเรื่องหน้าที่การงานอะไรคุณก็ไปคุยกับหัวหน้าเจ้าของผู้บริหารผู้หลักผู้ใหญ่ผู้จัดการคุยเลยเปิดใจเขาเลยนะคะมันจะได้ไม่ต้องมาค้างคาในใจคุณอีกคุยเขาเลยว่าโอเคคุณเคยผิดพลาดในเรื่องนี้นะ แล้ว คือคุณก็คิดว่าที่ผ่านมาที่คุณไม่บอกไม่แจ้งเขาคุณก็อาจจะบอกว่าคุณกำลังหาวิธีหาทางแก้ไขมันอยู่แต่ณถึงตอนนี้เหมือนคุณจะจัดการมันไม่ได้ก็เลยต้องมา ขอความช่วยเหลือต้องมาแจ้งให้ทราบว่าเราจะจัดการบริหารยังไงต่อไปนะคะบางครั้งต้องยอมรับความจริงบ้างยอมรับความจริงแม้ความจริงนั้นมันจะไม่ได้น่าลื่นลมหรือชื่นใจอะไรก็ตามนะเราต้องยอมรับแล้วก็คุยแล้วก็แจ้งเข้าไปบางครั้งถ้าคุณทำอย่างนั้นนะเขาจะหาวิธีช่วยคุณคือเขาอาจจะไม่พอใจคุณอยู่นิดนึงว่าเฮ้ยทำไมเพิ่งมาบอกอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้ อะไรเงี้ยคุณก็พยายามอธิบายไปว่า คุณก็หาวิธีหาทางแก้ไขมันอยู่จัดการมันอยู่คุณก็คิดว่าคุณจะเอาอยู่แต่พอมาถึงจุดเนี้ยคุณรู้สึกคุณไม่สามารถจัดการมันได้ควบคุมมันได้เอาไม่อยู่ก็เลยต้องแจ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือต้องพยายามบอกเขาไปแบบเนี้ยแล้วเขา อาจจะไม่พอใจนิดหน่อยอะแต่ถึงเวลาเขาจะช่วยคุณเองเขาจะช่วยเหลือเองอ๋อโอเคคุณพูดมาแล้วคุณบอกมาแล้วเขาอาจจะบอกวิธีแก้ไขหรือจัดการอะไรยังไงเองมันอาจจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะที่ดีขึ้นคิดว่าคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะงานหรือธุรกิจแม้แต่ธุรกิจของคุณก็ตามถ้ามันมีอะไรที่มันอยู่ข้างหลังอยู่อะที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เรียบร้อยมันไม่สักทีมันไม่ชัดเจนสักทีดึงออกมาเคลียร์มาอะไรให้มันชัดเจนไปเลยนะคะมันจะได้จบไปชีวิตคุณจะได้เดินหน้าก้าวต่ออย่างมั่นคงนะคะชาวราศี กรกฎใครคิดที่จะอยากขยายงานขยายธุรกิจค้าขายหรือเปลี่ยนงานก็เป็นโอกาสที่ดีทำได้นะคะแต่พยายามเคลียร์งานเก่าก่อนให้เสร็จก่อนให้มันดีที่สุดก่อนอะแล้วค่อยก้าวออกไปนะคะอย่าแบบว่าพอได้งานใหม่ก็สะบัดงานเก่าทิ้งเลยอะเป็นแบบ ผักชีโรยหน้าทิ้งไว้อะพอนะคะเขาก็จะแบบพอคุณไปเริ่มงานใหม่ บริษัทเก่าเขาก็จะต้องตามคุณว่าทำไมไอ้นู่นอย่างนี้ทำไมไม่เคลียร์เรียบร้อยเขาก็จะแบบ มันดีไม่ดีมันเขาอาจจะโทรไปฟ้องบริษัทใหม่ที่คุณทำก็ได้ว่างานที่ทำอยู่คุณเคลียร์ไม่เรียบร้อยไม่จบมันทำให้มีปัญหาบริษัท องค์กรใหม่หน่วยงานใหม่เขาอาจจะมองคุณไม่ดีก็ได้ว่าไม่มีความรับผิดชอบในหน้าที่พออะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนที่จะไปเริ่มงานใหม่หรือ ไปขยับขยายหรือทำอะไรเนี่ยพยายามจัดการของเก่าให้เรียบร้อยให้ดีที่สุดก่อนนะคะให้มันโอเคระดับหนึ่งก่อนแล้วค่อยก้าวออกไปนะคะถ้าคุณยังแบบสุมอะไรมันไว้อย่างเงี้ยแต่คุณก็จะโอเคไม่อยากเคลียร์ไม่อยากการแล้วฉันจะหนีไปเริ่มใหม่เลยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะคะไม่ควรดีไม่ดีที่เก่าเขาจะไปแจ้งที่ใหม่คุณอาจจะ ถูกมองในภาพลบด้วยดีไม่ดีอาจจะไม่ผ่านโปรอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะใครอยากที่จะ ทำงานประจำอยู่อยากค้าขายอยากขายของเพิ่มทำได้นะคะทำเลยแนะนำสนับสนุนชาวราศีกรกฎนะคะก็เป็นช่วงที่ดีที่คุณจะ ไพ่สองใบเนี้ยคือเหมือนเขามองว่าโอกาสมันมาแล้วนะไปต่อได้นะคะไพ่สองใบนี้นะคะแต่ต้องเคลียร์ของที่มีอยู่ให้มันเรียบร้อยก่อน อะไรประมาณนี้ค่อยไปไม่ใช่ว่าของเก่าก็อีลุงตุงนางอยู่ก็จะไปเริ่มของใหม่แล้วมันก็จะอีลุงตุงนางกันไปอีกอะไรประมาณนี้นะคะในเรื่องงานหรือธุรกิจนะคะส่วนเรื่องการเงินชาวราศี กรกฎ นะคะเงินนะคะเงินไหนที่มันเคยสูญเสียไปแล้วอ่ะคุณบางคนอาจจะ มีปมในใจเรื่องเงินหรือเปล่าสูญเสียเงินก้อนหรือมีเหตุทำให้ต้องสูญเสียทรัพย์สินอะไรใดๆไปอ่ะนะคะ คือ มันไม่สามารถเอาคืนได้แล้วอ่ะมันไม่สามารถดึงคืนได้แล้วคุณดับทำได้แค่ปล่อยวางนะคะแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินก้อนใหม่เข้ามานะคะการเงินของคุณน่ะแม้แต่ใครที่มีวิกฤตทางการเงินจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะหรือบางครั้งคุณมีวิกฤตทางการเงินคุณจะไปกู้ธนาคารอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้รับอนุมัติสูงนะคะจะมีคนคอยช่วยเหลือทางการเงินการเงินคุณจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ นะคะยิ่งถ้าใครที่จะใช้เงินก้อนโดยการกู้ยืมบางครั้งบางคนน่ะหนี้สินเยอะก็อาจจะไปกู้ยืมธนาคารเพื่อมาโปะหนี้สินหนี้แล้วก็ผ่อนกับธนาคารอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสทำได้นะใครอยากซื้อที่ซื้อทางซื้อทรัพย์สินอะไรพวกเนี้ยก็ทำได้ แต่นะคะอย่าพยายามใช้เงินเก็บที่มีอยู่ให้หมดนะจะได้ครอบครองที่ดินก็มีโอกาสได้ครอบครองที่ดินหรือบ้านทรัพย์สินที่คุณอยากได้ก็มีโอกาสพยายามแต่พยายามอย่าใช้หมดบางคนเนี่ยเงินก้อนทั้งชีวิตเลยอยากได้ที่ดินอยากซื้อบ้านตรงนี้มากโอ้ยเงินเก็บอยู่ทุ่มไปหมดเลยอะไรเงี้ยพอเกิดวิกฤตทางการเงินอ่ะคุณจะลำบากมาก นะคะดังนั้นถ้าเป็นไปได้แม้แต่การ ซื้อที่ดินน่ะ ถ้าคุณแบ่งแค่ส่วนหนึ่งของรายได้อะไปเงินเก็บอะไปซื้อนะโอเค แต่ถ้าคุณจะเอาเงินเก็บไปซื้อทั้งหมดไม่แนะนำคุณก็อาจจะ ซื้อสัก จ่ายเงินเองสักประมาณสัก50หรือ 60% อีก 40-30% กู้จากธนาคารอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มันจะได้มีเงินเก็บไว้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ทำงานแล้วก็ไปผ่อนจ่ายธนาคารเอาอย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะยังถ้าใครเงินไม่หนาจริงอ่ะอย่าซื้ออะไรเงินสดเอางี้ดีกว่านะคะจะดีที่สุดการเงินจะได้ไปได้ด้วยดีนะคะจะไม่ต้องติดขัดไม่ต้องตะขัก มากนะคะเรื่องการเงินเงินจะมีเข้ามามากอยู่นะคะมากพอสมควรเข้ามาตลอดแล้วก็ถ้ามันขัดสนเหมือนจะมีคนคอยช่วยถ้าไม่ช่วยในเรื่องของธนาคารนะคะอาจจะ ช่วยในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางครั้งคุณคิดว่าโปรเจกต์โครงการเนี่ยคุณได้เท่านี้แหละไม่หรือได้เงินเท่านี้แหละอยู่ดีพลิกผันมันอาจจะได้มากกว่าที่คุณคิดก็ได้นะคะก็มีโอกาส นะคะแล้วแต่โชคชะตา ของแต่ละบุคคลนะได้ไม่เท่ากันอยู่แล้วแหละค่ะแต่โดยรวมสถานการณ์การเงินไปได้มามีมาตลอดนะคะมีโอกาสที่จะได้มากกว่าเดิมด้วยถ้าคุณ อะไร คุณมีความสุข นะในงานในธุรกิจที่ทำมันจะมีรายได้เข้ามามากแต่ถ้าคุณเศร้าคุณเสียใจรายได้จะเข้ามายากประมาณนี้นะส่วนเรื่องความรักของชาวราศีกรกฎ นะคะถ้าใครที่คุณยังยึดติดกับความรักในอดีตเก่าๆอ่ะ นะคะ มันเหมือนคุณยังค้างคุณเดินออกมาแล้วมันยังค้างคาใจกันหลายเรื่องอยู่ นะคะก็มีโอกาสที่จะได้หวนกลับมาเจอกันคุยกันเจรจากันอีกครั้งมีโอกาส ถ้าเป็นมีโอกาสได้กลับมาคุยกันเคลียร์กันสะสางกันพูดกันให้มันชัดเจนนะคะอะไรที่มันค้างคาใจกันอยู่เคลียร์ให้ชัดเจนนะ มีโอกาสนะคะแต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะพยายามใส่ใจในความสัมพันธ์ให้มากขึ้นถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่3หรือไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์เนี่ยพวกเนี้ยไม่มีปัญหาพวกเนี้ยคุณต้องเข้าใจ take care entertain ดูแลความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะอย่าแบบว่าเฮ้ยคุณก็เหนื่อยงานน่ะเขาก็เหนื่อยอะไรเงี้ยคือต่างคนต่างเหนื่อยก็เลยกลายเป็นว่าแทบไม่มีเวลาได้คุยกันได้เจอกันหรือให้ความรักความอบอุ่นอะไรกันบางครั้งนะคะ ความสัมพันธ์นะถ้าคนมีคู่อยากให้ความสัมพันธ์มันดีราบรื่นนะคือต้องดูแลเอาใจใส่ take care กันให้มากขึ้นกว่านี้นะคะแล้วชีวิตคู่ของคุณจะไปได้อีกนานอีกยาวนานนะคะแต่ถ้าคุณ แบบคุณงานคุณก็เหนื่อยเนี่ยก็เลยไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่คุณกลับมากินข้าวอาบน้ำนอนก็ไม่ค่อยได้คุยกันไม่ได้พากันไปเที่ยวหรือกินข้าวนอกบ้านไปทำหรือทำกิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีเวลาพยายามนะคะถ้าอยากไปต่อในความสัมพันธ์ไม่ว่า คนที่มีคู่หรือแต่งงานแล้วคุณต้องกลับมาใกล้ชิดกันมากขึ้นแต่ก็มีบางความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็มีบางความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันอาจจะมีเหตุให้ต้องห่างไกลกันด้วยหน้าที่การงานหรือธุรกิจหรือเรื่องใดๆก็ตามนะคู่ที่ไกลกันมีโอกาสได้กลับมาใกล้กันนะส่วนไม่ใช่ค่ะคู่ ที่ไกลกันก็มีโอกาสได้กลับมาใกล้กันคู่ที่ใกล้กันมีโอกาสได้ห่างไกลกันในความสัมพันธ์นะคะดังนั้นดูแล take care กันให้ดีถ้าคิดว่าอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ให้นานดูแลให้ดีนะมันขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยนะคะคนโสดก็เหมือนก็อาจจะมีคนเก่าหวนกลับมาคนเก่าหวนกลับมาถ้าคนเก่าหวนกลับมาถ้าคุณโสดจริงเคลียร์ใจกันให้จบซะนะคะบางครั้งมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นพัฒนาความสัมพันธ์ดีขึ้นกว่าเดิม นะคะคนโสดก็มีโอกาสได้เจอคนทางไกลนะคนทางไกลมีโอกาสว่าคนทางไกลกำลังอาจจะกำลังมาหาคุณ ต่างชาติมีโอกาสไหมก็มีแต่ไม่ได้หมายความว่าชาวต่างชาติดีเสมอไปบางครั้งคนทางไกลอาจจะคนละภูมิภาคก็ได้ นะคะ ต่างชาติคำแล้วก็เขาจะเข้ามาช่วยเหลือ support คุณในเรื่อง อะไรการเงินการงานนะ คู่คนนี้ถ้ามาจากทางไกลไม่จำเป็นต้องเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็มีโอกาสต่างภูมิภาคต่างจังหวัดก็มีโอกาสเช่นกันนะคะถ้าคุณคบคนทางไกลนะคะได้พบคนต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย ความสัมพันธ์ของคนโสดเนี่ยน่าจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะคะที่ทางนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ระวังระวังนะคะบางครั้งก็อาจจะมาในรูปของมิจฉาชีพก็ได้นะคะหรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ก็ยังมีอยู่ค่ะมีส่วนที่มันไม่ดีก็คือเขาเข้ามาก็ไม่ได้จริงจังซีเรียสอะไรมากหรอกเข้ามาหวังผลประโยชน์แต่ส่วนดีที่เข้ามาเพื่อช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือคุณหรือเข้ามาเพื่อ ต้องการสร้างชีวิตคู่จริงๆอ่ะก็มีแต่ดูให้ดีนะคะจับพลัดจับผลูคือไม่รู้ว่าพระเสาร์จะแทรกตอนไหน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะดีๆอยู่อาจจะเปลี่ยนไม่ดีพูดง่ายๆเจอทั้งคนดีคนไม่ดีนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณด้วยนะชาวราศีกรกฎถ้าคุณอยากได้คนแบบไหนคุณทำตัวแบบนั้นคุณจะได้เจอคนแบบนั้นนะคะคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ มีสติมีสมาธินะคะ ปล่อยวางอะไรที่มันไม่ดีไปซะนะคะพยายามดึงพลังงาน ปล่อยพลังงานลบๆออกไป ดึงพลังงานบวก ปล่อยพลังงานบวกออกจากตัวเองนะคะแล้วชีวิตท่านจะพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนแน่นอน คลิปนี้ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ